อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะปัญจสัทธิสังวัชรุตตรปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชรสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะ โปธปดมาสัสสะตติยังดินังวารวเสนะปนะ โสรวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลกนะนาสัลลเคตบานอิโตปะรังสกจังธัมโม โสตโบ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว 2,565 พรรษา ปัจจุบันสมัยกันยายนมาศสุรทินที่3เสารวานพระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ก็แลวันอุโบสถที่จะมาถึงณเบื้องหน้านั้น จะมีมาในวันเสาร์ที่10กันยายนตรงกับวันขึ้น15ค่ำ เดือน10เบื้องหน้าแต่นี้ขอสาธุชนพุทธศาสนิกบริษัท ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตพึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิตเทศนาซึ่งจะได้วิสัชนาต่อไป โดยความเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมังสตเต วิภัชชติ ติ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมสัท มเทศนา ในคาถาว่าด้วยเรื่องกรรมการจำแนกสัตว์ทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ด้วย ท่านทั้งหลายเป็นผู้ขวนขวายมาบำเพ็ญบุญธรรมัสสวนมัยคือบุญที่ได้จากการฟังพระธรรมเทศนา เพื่อน้อมนำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเป็นเครื่องนำทางในการพัฒนาชีวิตและสังคมต่อไป ตามที่บรรดาท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปักในวันนี้ ก็เพราะว่ามีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระชินสีห์ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุจึงได้พากันมาปฏิบัติความดี ตามคำสั่งสอนของพุทธองค์ คำว่าความดีในที่นี้ที่บรรดาท่านทั้งหลายกระทำกันแล้วเรียกว่า ตรงกับบุญกิริยาวัตถุคือเหตุที่ทำให้เกิดบุญสามประการ คือทานามัยบุญที่สำเร็จด้วยการบริจาคทานวัตถุสิ่งของต่างๆ ศีลมัยบุญที่สำเร็จด้วยการสมาทานศีลรักษาศีล และภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้ทำครบทั้งสามประการคือทานามัยที่จะได้พากันถวายเครื่องสักการะ แด่องค์สมเด็จพระพุทธปฏิมากรก็ดีได้ถวายเครื่องไทยธรรมแก่พระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนาก็ดี ได้ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุในสมาคมนี้ก็ดีอย่างนี้เรียกว่าจัดเป็นทานามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน สำหรับศีลมัยนั้นก็ได้กล่าวสมาทานอุโบสถศีลแล้ว และในส่วนภาวนามัยก็โดยการตั้งใจสดับ รับรสพระธรรมเทศนา คำว่าภาวนาที่เราท่านทั้งหลายทราบดีนั้นแปลว่าเจริญไม่ได้หมายความว่านะโมพุทโธธัมโมสังโฆเสมอไป การทำจิตใจน้อมไปตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน และพระสงฆ์ได้นำมาแสดงอธิบายอย่างนี้จัดเป็นเจริญภาวนาใหม่ คือใจเจริญขึ้นด้วยอำนาจความดีฉะนั้นวันนี้ จะนำเอาพระธรรมเทศนา ที่พระองค์ได้สั่งสอนไว้มากล่าวให้ อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ทราบณเบื้องต้น ดังที่กล่าวสุภาษิตย่อเบื้องต้นว่ากัมมังสัตเตวิภัชติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ในที่นี้ก็จะได้อธิบายให้เข้าใจต่อการนำไปพินิจพิจารณาและปฏิบัติเบื้องต้น คำว่ากรรมในที่นี้จะยกเอาส่วนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงการกระทำ การทำดีเรียกว่ากุศลกรรม ทำชั่วเรียกอกุศลกรรม ทำดีเป็นปัจจัยของความสุข ทำชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ บางคนอาจกล่าวได้ว่าทำชั่วมีความสุข ทำดีก็มีความทุกข์ อย่างนี้ก็มี องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงจำแนกธรรมและกฎของกรรม ไว้12ประการ กลุ่มแรกคือกรรมที่ให้ผลตามเวลาได้แก่ 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาตินี้ 2. อุปัชเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติหน้า 3. อปราปรเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติต่อจากชาติหน้าไป ไม่กำหนดว่าเมื่อไร 4. อโหสิกรรม กรรมที่ได้มีแล้ว กรรมที่เลิกให้ผล กลุ่มที่สองกรรมที่ให้ผลตามชนิด หรือตามหน้าที่ได้แก่ 1. ชนกกรรม กรรมที่ แต่งมาดีหรือชั่ว 2. อุปถัมภกกรรม กรรมที่สนับสนุน คือถ้ากรรมเดิมหรือชนกกรรมแต่งดี ก็จะส่งผลให้ดียิ่งขึ้น กรรมเดิมแต่งให้ชั่วก็จะส่งให้ชั่วยิ่งขึ้นเช่นกัน 3. อุปีลกกรรม กรรมที่บีบครั้นหรือขัดขวางกรรมเดิม คือทำกรรมเดิมให้อ่อนลงไปทั้งในส่วนดีทั้งในส่วนชั่ว 4. อุปฆาตกกรรมหรืออุปเฉทกรรม กรรมตัดรอน คือเป็นกรรมพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เช่นกรรมเดิมแต่งไว้ดีเลิศ กลับทีเดียวกลายเป็นขอทานหรือตายไปเลยในที่นี้ก็มี หรือเดิมชนกกรรมแต่งไว้เลวมาก กลับทีเดียวกลายเป็นพระราชาหรือมหาเศรษฐีไปเลยก็มี กลุ่มที่สาม <coughs> กรรมที่ให้ผลตามกำลังหรือตามความหนักเบาได้แก่ 1. ครุกรรม คำว่าครุแปลว่าหนัก ครุกรรมคือกรรมหนัก ใครไปทำครุกรรมเข้า กรรมนี้ จะให้ผลก่อนเลย จะทำกรรมอื่นอีกมากมายเท่าไหร่ก็ตาม ขอต้องรอไว้ก่อน ครุกรรมให้ผล ก่อนทันที เพราะว่า กรรมนี้เป็นกรรมแรงที่สุด ครุกรรมที่กล่าวนี้มีทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบาป ฝ่ายบาปเช่น นิยตมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เช่นเห็นว่า พ่อแม่ไม่มีคุณ ไม่มีพระคุณ นรกสวรรค์ไม่มี บาปบุญไม่มี ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ไม่เชื่อว่าผู้ที่หมดกิเลสมีจริง เหล่านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นนิยตมิจฉาทิฏฐิ อันตรายที่สุด น่ากลัวที่สุด เราท่านทั้งหลายไม่ควรไปเข้ากลุ่มกับคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถือว่าอันตรายมาก ถ้าเข้าไปแล้วเราจะค่อยๆคล้อยตามเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าหนักขึ้นหนักขึ้น จนกระทั่งดิ่งเข้าไป จนทำให้เราแย่ ปิดบุญปิดกุศลทุกอย่าง ชีวิตเราจะมีแต่ความทุกข์ชั่วกาลนาน จนถึงลงไปสู่โลกันตมหานรก อีกประการคือทำอนันตริยกรรมห้า อนันตะแปลว่ามากมายมหาศาล อนันตริยกรรมคือกรรมที่หนักมหาศาล มีห้าข้อ คือฆ่าบิดา ฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อเลือด และทำสังฆเภท คือยุให้สงฆ์แตกกัน ใครทำผิดห้าข้อนี้ แม้เคยทำบุญอะไรมา หรือว่าหลังจากนั้นกลับตัวกลับใจได้ แล้วสร้างบุญใหญ่อย่างไรก็ตาม ตายแล้วตกนรก 100% และปิดสวรรค์ปิดนิพพานด้วย ชาตินั้นไม่มีทางขึ้นสวรรค์ ไม่มีทางบรรลุธรรม เข้าพระนิพพานเด็ดขาด เหมือนอย่างพระเจ้าชาติศัตรูหลงเชื่อพระเทวทัต ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพ่อเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ ภายหลังกลับตัวกลับใจ หันมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาขนานใหญ่ หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ยังเป็นองค์ เอกอัครศาสนูปถัมภกในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง ทำให้มีพระไตรปิฎกตกทอดมาถึงปัจจุบัน สร้างบุญใหญ่ขนาดนั้นแต่ตายแล้วก็ยังตกนรก เพราะครุกรรมให้ผลก่อน บุญอย่างอื่นมาขวางไม่อยู่ ส่วนในฝ่ายบุญก็มีกำลังมากเช่นกัน ดังเช่นทำสมาธิจนได้ฌานสมาบัติเป็นต้น ประการที่สองพหุลกรรมหรืออาจินกรรม กรรมที่ทำจนเคยชิน คือกรรมที่ทำเป็นประจำ ถ้าก่อนตายไม่ได้นึกถึงอะไร ที่เป็นเครื่องปลื้มจิตเป็นพิเศษ และไม่ได้นึกถึงเรื่องร้ายๆที่เสียใจเป็นพิเศษ อาจินกรรมหรือกรรมที่ทำสม่ำเสมอ ก็จะให้ผล เช่น คนไหนหมั่นตักบาตรสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอ แม้ยังไม่ได้บรรลุธรรมก็ตาม ถ้าบรรลุธรรมจะเป็นครุกรรมข้อแรก แม้ยังมืดมิด แต่ทำเรื่อยๆใจก็เป็นบุญเป็นกุศล บุญจะส่งไปสู่สุคติโลกสวรรค์แน่นอน ประการที่สามอาสันนกรรม อาสันนะแปลว่าเกือบ แปลว่าใกล้ อาสันนกรรมแปลว่ากรรมก่อนตาย คือถ้าก่อนตาย จิตนึกถึงอะไร นั่นแหละคืออาสันนกรรม ช่วงเวลาก่อนที่จะจากโลกนี้ไปตอนนั้น ถ้าใจนึกถึงเรื่องบุญกุศล ใจก็จะผ่องใส เมื่อจิตผ่องใสก็ไปสวรรค์ แต่ถ้าไปนึกถึงเรื่องไม่ดี จิตเศร้าหมองก็จะต้องไปอบาย นั่นคืออสันนกรรม บางคนบอกว่าอย่างนี้สบาย ทำอะไรก็ได้ง่ายๆ เดี๋ยวก็ตาย ตายแล้วก็ อธิษฐานว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง อย่างนี้เป็นต้น นึกถึงพระตถาคต นึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลา หรือเอาจิตใจจดจ่อในเวลาใกล้ตาย ย่อมจะส่งผลให้ไปสู่ ที่ดีหรือที่ชั่วก็ได้ เปรียบเสมือนโคแก่ ที่อยู่ปากคอกแม้แรงจะน้อย แต่เมื่อเปิดคอกออกมาได้ก่อน ก็จะวิ่งออกก่อนเป็นต้น ประการที่สี่กตัตตากรรม กรรมสักแต่ว่าทำ หรือกรรมเล็กๆน้อยๆ คือเจตนาไม่สมบูรณ์ อาจจะทำด้วยความประมาทหรือความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ก็อาจส่งผลดีร้ายให้ได้เช่นกัน กรรมเล็กๆน้อยๆแม้จะมีกำลังไม่มาก แต่พอไม่มีกรรมอื่นที่มีกำลัง มากกว่ามาขวางก็จะแสดงผลก่อน มีตัวอย่างหนึ่งในช่วงหลังพุทธกาล พระภิกษุคณะหนึ่งตั้งใจดั้นด้นเดินทางไปบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไม่เคยไปมาก่อนท่านจึงหลงทางอยู่ในป่า วนเวียนไปเวียนมา เผอิญเห็นชาวนาคนหนึ่งกำลังไถนาอยู่ก็ดีใจ แต่ชาวนาคนนี้ตัวใหญ่เป็นพิเศษดูแข็งแรง เขาเอาวัว มาเทียมเหล็ก ทีละ5 ตัวแล้วก็ไถนาวนไปเวียนไปมาตลอดอย่างนี้ มุ่งมั่นกับการไถนามากไม่ได้หยุดเลย พระภิกษุเหล่านั้นจึงพูดกับชาวนาว่า ช่วยบอกทางไปต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้หน่อย แรกๆชาวนาก็ไม่สนใจ ไถนาไปเรื่อยๆ พระก็รู้สึกผิดสังเกต แต่ด้วยความเกรงใจก็รออยู่สักพักจึงพูดซ้ำขึ้นอีกว่า โยมช่วยบอกเอาบุญเถิดพวกอาตมาหลงทางมา ชาวนาหันมาแต่ก็ยังไถนาอยู่ไถไปเรื่อยๆแล้วก็เลยหันมาพูดว่า ข้าพเจ้าไถนาอยู่อย่างนี้มาตั้ง1พุทธันดรแล้ว ลำบากกว่าพวกท่านเยอะ พุทธันดรหนึ่งในที่นี้หมายความว่า ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อน คือสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มาจนกระทั่งถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ของเราปัจจุบัน ถือว่านานมาก พระภิกษุทั้งหลายตกใจ รู้เลยว่า ไม่ใช่มนุษย์จึงถามว่าท่านเป็นใคร ทำไมถึงไถนานานตั้ง1พุทธันดร ชาวนาคนนี้ก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นเปรต ท่าน พระถามว่าท่านไปทำกรรมอะไรถึงมาเป็นเช่นนี้เป็นอย่างนี้ เปรตก็เลยเล่าให้ฟังว่าพุทธันดรที่แล้ว สมัยกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เขากำลังไถนา มีเพื่อนมาชวนให้ไปเข้าเฝ้า แล้วทำบุญกับพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาบอกเพื่อนว่าไม่ไปหรอกเสียเวลาไถนา เพื่อนก็ขยันขยอว่านี้เป็นโอกาสที่หาได้ยาก พระองค์เป็นเนื้อนาบุญไปเอาบุญก่อนแล้วค่อยทำตอนหลังก็ได้ ชาวนาตอบกลับด้วยความเหนื่อยและไม่มีศรัทธาว่า พระพุทธเจ้าไถนาอย่างเราเป็นหรือเปล่า ถ้ามาช่วยไถนาให้เราเราถึงจะไปบูชา ถ้ามาไถนาให้เราไม่ได้เราไม่ไปหรอก ด้วยวิบากกรรมดูหมิ่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้มีคุณธรรมสูงยิ่ง ตายแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรต ไถนาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยตลอดหนึ่งพุทธันดร ไม่ได้นั่งไม่ได้นอนไม่ได้กินด้วย หิวโหยอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยล้าแต่หยุดไม่ได้ ไถอยู่ตลอดเวลาหนึ่งพุทธันดร นี่จากวิบากกรรมที่ขนองปากไปล่วงเกินผู้ที่มีคุณธรรมสูง ท่านทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมบางอย่างให้ผลในปัจจุบัน พึงทำเดี๋ยวนี้รับผลเดี๋ยวนี้ กรรมบางอย่างให้ผลในวันต่อๆไป คือทำเดี๋ยวนี้ไม่ให้ผลแต่จะให้ผลในวันต่อไป กรรมบางอย่างทำชาตินี้ยังไม่ให้ผลแต่ให้ผลชาติหน้าต่อไป กรรมบางอย่างต้องรอให้ผลหลายชาติพันชาติ จึงให้ผลก็มี เป็นนั้นว่า คำว่ากรรมนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อย่างไรอย่างไรก็ให้ผลแน่นอน แต่ ว่าต้องรอเวลา กรรมบางอย่างทำปัจจุบันก็เห็นผลทันตา เช่นด่าเขาเดี๋ยวนี้เขาก็ด่าเดี๋ยวนี้ อย่างนี้ก็มี ในปัจจุบันบางครั้งเราด่าเขา แต่เขายังไม่ด่าเรา วันหลังเขาค่อยมาด่าเราตอบก็มี กรรมบางอย่างทำกับเขาในปีนี้ แต่ยังไม่ให้ผลปีนี้ ปีต่อไปจึงจะให้ผลก็มี หมายความว่าคนที่ถูกกระทำเขาจ้อง จองล้างจองผลาญไว้เงียบๆ จะทำเมื่อไรหรือเมื่อมีโอกาสก็ได้ ท่านทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสกฎแห่งกรรมไว้อย่างนี้ ฉะนั้นจะขอยกตัวอย่างกรรมบางเรื่อง ที่เป็นกรรมฝ่ายไม่ดีในธรรมบท มาอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ดังเช่นเรื่องนายจุนทสูกริก เป็นชาวเมืองราชคฤห์เขามีอาชีพเลี้ยงหมูและฆ่าหมู ทุกวันจะนำข้าวเปลือกใส่เกวียน เล่ขายไปตามชนบท แล้วประกาศเชิญชวนให้คนเลี้ยงหมูนำลูกหมูมาขาย โดยเขาจะจ่ายค่าหมูเป็นข้าวเปลือก 1-2 ทนานต่อลูกหมู1ตัว เมื่อข้าวเปลือกหมดแล้วก็เลี้ยงลูกหมูเหล่านั้นจนเติบโตขึ้นตามลำดับ แล้วถึงเวลาฆ่าหมูขาย แกก็จะมีวิธีฆ่าหมูอย่างพิสดารต่างๆนานาเริ่มด้วยการจับหมูมัดแน่น แล้วทุบด้วยค้อนจนเนื้อตัวบวมขึ้น บางครั้งก็ใช้ไม้ง้างปากไว้แล้วกรอกน้ำร้อนที่เดือดพล่านเข้าไปล้างลำไส้ขับไล่อาหารทั้งเก่าทั้งใหม่ พร้อมทั้งสิ่งปฏิกูลอื่นๆออกมา เขากรอกน้ำร้อนอย่างต่อเนื่องจนกว่าน้ำที่ไหลออกทางทวารหนักของหมู จะเป็นน้ำใสๆหมูบางตัวก็สิ้นใจตาย บางตัวก็ยังไม่ตาย ถึงกระนั้นแล้วก็ยังใช้น้ำร้อนลวกตามผิวหนังที่สกปรกออก ใช้คบเพลิงหญ้า ลนเผาขนหมูและใช้ดาบคมตัดคอหมูให้ขาดใช้ภาชนะรองเลือดไว้จากนั้นเขาชำแหละหมูออกเป็นส่วนๆ ทั้งเพื่อกินเองและเพื่อจำหน่าย เขาทำอยู่เช่นนี้นาน55 ปี เขาไม่เคยเข้าไปในวัดเวรุวัน ซึ่งมีพระพุทธเจ้าอยู่ณที่ตรงนั้นไม่เคยถวายภิกษาแม้เพียงทัพพีเดียว บุญแม้อื่นๆก็ไม่เคยทำ จากวันนั้นจนถึงวันที่เขาได้รับความทุกข์ทรมานคือวันหนึ่งโรคบางอย่างก็เกิดขึ้น ในร่างกายของเขาเร่าร้อนร้อนรุ่ม ดุจกายเขาไปอยู่ในอเวจีนรกแล้วความร้อนในอเวจีมหานรก ปรากฏแก่เขา นายจุนทะรู้อยู่คนเดียวเพราะเป็นความเร่าร้อนกายที่เกิดจาก อกุศลกรรมที่ให้ผลแล้ว ความร้อนเพิ่มความทุกข์ กายทุกข์ใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนคุมสติไม่ได้เขาส่งเสียงร้อง ดังลั่นเหมือนหมู คล้ายหมูถูกทุบตีโดนกรอกน้ำร้อนคลานไปทั่วเรือน ภรรยาและพวกญาติญาติเกรงใจเพื่อนบ้าน จึงช่วยกันจับเขาขังไว้ในห้องบ้าง ถึงกระนั้นตอนกลางคืนเสียงร้องดุจหมูของเขาก็ดังไปโดยรอบเจ็ดหลังคาเรือนทั่วบ้าน เพื่อนบ้านถึงกับนอนไม่หลับ พวกภิกษุวันหนึ่งเข้ามาบิณฑบาตในละแวกนั้น ต่างได้ยินเสียงหมูร้องและคิดว่า นายจุนทสูกริกนี้คงฆ่าหมูขายเหมือนวันก่อนๆในวันที่8ภิกษุทั้งหลายไม่ได้ยินเสียงหมูร้องกลับถึงวัดเวฬุวันแล้ว กราบทูลพระพุทธองค์ว่า นายจุนทะฆ่าหมูอยู่ภายในเรือน7 วันแล้ว วันนี้เขาน่าจะมีงานมงคลอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่จึงไม่ได้ยินเสียงหมูร้อง พระพุทธเจ้าข้าเขาไม่มีเมตตาจิตหรือกรุณาจิตเกิดขึ้นบ้างเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าเขาไม่ได้ฆ่าหมูหรอกเขากำลังประสบผลของอกุศลกรรมอยู่ เขาถูกความเร่าร้อนจากอเวจีมหานรกถาโถมเข้าใส่อยู่จึงส่งเสียงร้อง เหมือนหมูมาตลอด7 วัน วันนี้เป็นวันที่8เขาสิ้นใจตายเข้าถึงอเวจีมหานรกแล้ว ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่าเขาประสบความโศกในโลกนี้แล้วยังถึงฐานะที่ต้องเศร้าโศกต่อเนื่องอีกหรือ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเป็นอย่างนั้น ผู้ประมาทย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองเป็นแน่ ดังพุทธภาษิตที่ตรัสว่า อิทะโซจติเปจจะโซจติปาปการีอุภยัตถะ โซจติ โซโซจติวิหันยติบิสวากัมมะกิริธมัตตโนซึ่งแปลเป็นไทยว่า ผู้ทำบาปเป็นปกติย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมเศร้าโศก ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง เขาเห็นกรรมเศร้าหมองของตนแล้ว ย่อมเศร้าโศก เขาย่อมเดือดร้อนดังนี้ <coughs> นี่ก็เป็นเรื่องอุทาหรณ์เกี่ยวกับการสร้างกรรมในฝ่ายอกุศล ที่ผู้ทำแล้วย่อมได้รับผลอย่างแน่นอน